รอบหน้ากับจะพี่สำหรับพี่ก็จะตั้งใจทำงาน
อ๋อ
แล้วก็
ว่าจะเน้นเรื่องทริปอย่างเดียวเป็นหลัก
กลับมาก็อยากจะ พาทุกคนไปเที่ยวอีกครั้ง
ต้องล่ามภาษามือด้วย
ไม่อัดไว้เลย
อัดอยู่อัด
ฟัง
ไม่รู้จะพูดอะไรว่า
พูดไปเลยลูก
ทุกคนก็มีหน้าที่แหละก็ฝากคนนี้ด้วยแล้ว ดวงใจของป๊าป๊า
โอ้ย
ฝากเอ็นดูเขาหน่อย
โอ้ยสาธุ
ป๊าป๊าก็จะดูแลตัวเองไปทำงานอย่างปลอดภัยจะกลับมาหา ทุกคน นะครับ
โอ้คิดถึงป๊าป๊าเลย
ป๊าป๊าจะไปแล้วนะเป็นเด็กดีนะ
แต่ป๊าป๊าก็กลับมาลูกแป๊บเดียวเลย
ป๊าป๊าจะรีบกลับมานะ
ป้าไปทำงาน
แป๊บเดียวเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าก็มาโทรหาลูก
ใช่
อืม
โทรหาลูกทุก
เดี๋ยวป๊าป๊าจะโทรหาบ่อยๆนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนป๊าป๊ากลับพวกเราไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะ
โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะโอเค
โอเค
อืม
เยี่ยมไปเลย
ไม่งอแงไม่ดื้อนะคะ
แล้วก็เอารถตืดตืดตืดกันไป
ไปขึ้นห้องนอนเอานี้ไป
โอเค
เอ้าไม่แกะเหรอ
เก็บเลยค่ะ เอาเก็บไปแกะของขวัญก่อน